สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่าน Google ของเรากันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google Chrome ที่มือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของขีด 3 ขีด ด้านบนขวามือในแอปพลิเคชัน Google Chrome กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างๆกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านประมาณด้านล่างๆนะครับ เพื่อที่จะหาในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google ของเรากันนะครับ ก็ใน ขั้นตอนนี้จะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของ Google ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ส่วนของระบบนะครับ ก็จะ ให้เรานะครับ ยืนยันตัวตนกันนะครับ โดยให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือให้เรียบร้อยกันนะครับ หลังจากที่เราใส่แล้วนะครับ ในส่วนของระบบก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของคลิกไปที่ส่วนของรูปดวงตากันนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแสดงส่วนของรหัสผ่านให้เราเห็นกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็ดูรหัสผ่านกันได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ